แล้วพ่อจะตั้งมาให้ไดโน ใช้รถยิงให้ล้มนะครับ เดี๋ยวพ่อจะตั้งนะครับแล้วก็ให้ไดโนยิงนะครับ จะ ดึงล็อกอย่างนี้แล้วก็รถใส่เข้าไปแล้วก็ยิงให้โดนนะเล็งให้ดีเล็งให้ตรงนะครับ เอาให้ล้มให้หมดนะเล็งให้ดี แม่ล้มไปแล้ว คันต่อไปกุ๊บโอ้โหกุ๊บลงไปแล้ว ต่อไปตัวไหนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิวนี่
มันคืออะไรครับ
รถแข่งก็มีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเนี่ย
โอ้โหมีตัวอะไรบ้างครับ อันนี้ตัวอะไรกุ๊บ
อันนี้กูอันนี้ตัวอะไร
อันนี้อะไรนะ
ชื่อตัว
แบ็คแพนเทอร์
อ๋ออันนี้ตัวอะไรอะแม็กแมน
อันนี้แบ็คแมน
ตัวกับกันนิกานี้
ไอรอนแมน
เอ้ากับกัน
ไอรอนแมน
ไอ้ตัวอะไรอะ
อันนี้คือตัวเดียวกันแบ็คแพนเทอร์เหมือนกัน
โอ้ฮะ ทำไมมีสองอันนะ
นั่นน่ะดีมันซ้ำอ่ะอันนี้อะไรครับที่ไดโนชอบเลยครับตัวนี้
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนอันนี้แม่ชอบชื่อตัวอะไรครับ
กู
กู๊บ ครับแล้วมันเล่นยังไงครับเนี่ย
เนี่ย แล้วมีอันนี้ด้วยแล้วก็ตกก็
รอ น่าจะเป็นตัวยิงรถนะครับเนี่ย ใช่ไหม เป็นตัวยิงรถแล้วก็ให้รถวิ่งไปชนซุปเปอร์ฮีโร่พวกนี้ใช่ไหม อ้าวไหนลองแกะให้ดูสิครับ
นี่ไง
โอ้โหซื้อยกแผงมาเลยนะครับเขาซื้อมาหลายตัวมาก เล่นทีต้องเล่นยกแผงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวหลุดมาหนึ่งตัว ออกมาแล้วครับสไปเดอร์แมน
เฮ้ย
น่าจะเป็นฐานครับน่าจะเป็นที่ยิงอ่ะ ยิงรถอ่ะ แล้วก็ตัวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยตั้งครับลูกแล้วเราก็ ใส่รถเข้าไปยิง เนี่ยเขาอย่างนี้ โนแกะตัวอื่นก่อนครับโนแกะตัวอื่นก่อน
ฮะ
แกะตัวอื่นก่อน น่าจะ ดึงล็อกอย่างนี้แล้วก็รถใส่เข้าไปแล้วก็ตั้งสไปเดอร์แมนตั้งสไปเดอร์แมนไว้ หนึ่งสอง ลองยิงก่อนลองยิงดูก่อน <laughs> มันแรงมากอ่ะ
เห็นแล้วตานอน
เราเล่นเป็นแล้วครับลูก แกะให้หมดก่อนครับไว้เล่นทีเดียวโอเคไหม แล้วก็มาตั้งกัน โอเคไหมครับ
โอเค
แกะแล้วนี่นี่แกะแล้วนี่
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ขายใหญ่เหรอ
ไม่รู้ว่าตั้งได้ไหม เอ้ยง่วงกันหมดทุกตัวเลยลูก แกะให้หมดเร็ว
จะไปนอนเนี่ยกะ แม่ตกหูจ้ะ
ใช่ เดี๋ยวช่วยแกะก่อนครับลูก อันนี้เดี๋ยว เอาตัวการ์ตูนมา ปุ๊บ
อุ้ย
คราวนี้ ตั้งเลยครับ
ว่ะ อุ้ย ทำไมมันแข็งอ่ะ
แข็งสิลูกเป็นพลาสติกครับ
ติดมันแตกได้ไหม
ได้สิเล่นเบาๆครับ เดี๋ยวพ่อจะตั้งนะครับแล้วก็ให้ไดโนยิงนะครับ เดี๋ยวพ่อจะตั้งแล้วให้ไดโน ใช้รถยิงให้ล้มนะครับ ตอนนี้เราตั้งครบแล้ว5ตัวฮีโร่ จะยิงกี่ทีครับล้มให้หมดนะครับ
พ่อ คนนี้มันแรงมากเลย
เริ่ม ยิงคันละทีนะ ยิงให้โดนนะเล็งให้ดีเล็งให้ตรงนะครับ เอาให้ล้มให้หมดนะเล็งให้ดี <laughs> โดดโดนนะคันแรกนะครับโอ้โห แม่ล้มไปแล้ว คันต่อไปกูบโอ้โหกูบลงไปแล้ว ต่อไปตัวไหนครับ โอ้ แบ็คแพนเทอร์ โอ้คุณยิงใกล้ไปเปล่าคุณยิงใกล้ไปเปล่า <laughs> สไปเดอร์แมนก็ล่วงไปแล้ว เฮ้ยอย่ายิงใกล้สิ โอ้แม่นจริงๆ ไอรอนดำ โดนไปแล้ว คุณแม่นจังเลยครับ ผ่านไหมครับของเล่นชิ้นนี้
โนชนะโนชนะ
มาครับรอบนี้ ห้ามขยับเข้ามาใกล้นะครับ5คันกับยอดมนุษย์5ตัว ใครจะอยู่ใครจะไป5ทีนี้ต้องยิงให้โดนให้หมดนะ มีรถสีอะไรบ้างน่ะ ไหนลองไล่สีพ่อดูดิ คันแรกสีอะไรครับ คันนี้สีอะไร
สีเขียว
คันนี้สีอะไร
สีเหลือง
คันนี้สีอะไร
สีเขียว
คันนี้สีอะไร
สีฟ้า
คันนี้ล่ะ
สีฟ้า
โอเค
อันนี้ก็
คันไหนครับ โอ้โหสไปเดอร์แมนไปอีกแล้ว
ตั้งค่ะ
อ้าวไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับเอาแล้วไม่โดนนะครับเหนียวเหนียว โอ้โหไปแล้วไปแล้วไอรอนดำ โอ้โห รอด3ตัวนะครับ ปุ๊บไม่โดน แบ็กแมนก็ไม่โดน
ไม่ดูเลยเอาอีก
แบ็คแพนเทอร์รอด
โอ้
ที่เหลือนะครับจะให้อีกรอบนะครับให้เขาแก้ตัว ต้องภายใน5คันนี้ต้องยิง3ซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้ให้ลงให้ล้มนะ ต้องยิงให้ล้มนะ เอาละครับเล็งให้ดีนะเล็งให้ดีนะ เล็งก่อนเล็งก่อน <laughs> ไม่โดน เล็งก่อนสิลูกเล็งก่อนเล็งก่อน ไม่โดนเอาแล้วครับ เล็งให้ตรงเฮ้ยใกล้ไปเปล่า เฮ้ยขี้โกงเหรอ โอ้โหไม่เหลือครับแบ็คแพนเทอร์เหลือแค่2ตัว อ้าวกูบรอดไปแล้ว เอาละครับเขาเล็งครับเขาเล็ง โอ้ยกูบลวงไปแล้ว พอชนะสิแบ็คแมนอะ
แม่เลยยังไม่รู้มือ
<laughs> แป๊บนึงให้แก้ตัวทีเดียวนะ เอาละครับโอ้โห The winner ชนะแล้วยิ้มหน่อย ตืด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 ถ้าดีใจนะครับ
เอาไม่มาแต่ละอีกอ่ะ
โอเคครับ สนุกไหมครับ
สนุกเราใช้ด้วย
ชอบไหม ชอบไหม ชอบตัวไหนมากสุด
ตบตัวกันน่ะ
เฮ้ยโนทำได้ยังไง
ต่อตัวกัน
ไหนอะเอ้ย กรุ๊ปมีประโยชน์ตรงนี้นี่เอง
กูมันมีแต่เลยไม่มีผมนี่แน่
หรอ
ผมมันหายไปแหละ พ่อตั้งเหรอ
ครับ
ตั้งให้มันเดินเหรอ ตั้งให้โตเหรอ
ของเล่นชิ้นนี้ผ่านไหมครับ ผ่าน ถูกใจนะ โอเคครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดติดตามช่อง My Dino
ช่อง My Dino แล้วกดอะไรครับ
กดไลค์
กด Subscribe กดอะไรครับ
กด กระดิ่ง
กดกระดิ่งกดอะไรครับ
กดไลค์
กดอะไรครับอีกแล้วกดไลค์ล่ะ
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ให้น้องไดโนด้วยนะครับ ไดโนขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะครับ
บายบาย
บายบายพี่กอง ปั๊ม